สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนค่ะวันนี้จะทำผัดกะเพราหมูบดค่ะเฮ็ดแบบเผ็ดกับแบบบ่เผ็ดจ้ะเอ่อกินแบบของเด็กน้อยกับของผู้ใหญ่ <laughs> ของเด็กน้อยให้ฝรั่งกินจ้ะ ของคนใหญ่กะคนใหญ่สิกิน <laughs> คนโตใหญ่สิกินจ้ะ ได้ถั่วจ้ะ ถั่วบ่หลาย สิแบ่งใส่หน่อยๆเอา แบ่งให้พ่อบ้านบ่หลายเพราะว่าพ่อบ้านเลาบ่ค่อยค่อยกินผักแม่ภามักผักขาดผักบ่ได้วันนี้ใส่ถั่วจ้ะ ของพ่อบ้านนี่สิใส่จักสองหน่วย กระเทียมจักเม็ดหนึ่งเลาบ่มักกินกระเทียม อันนี้ก็ของแม่ภาจ้ะ ของแม่ภาใบกะเพราจ้ะ ใบกะเพราก็แช่แข็ง ชีวิตเมืองนอกเนาะ หน้าหนาวอิหยังก็แช่แข็งหมดจ้ะ ซื้อหยังมาหลายๆก็กินบ่ทันจ้ะ เพราะว่าพริกเราก็กินเทื่อละเม็ดสองเม็ด ก็สิได้แช่ตู้แข็งไว้จ้ะ นี่ใบกะเพราก็แช่แข็งไว้ ใส่ของเจ้าของกันหลายๆแหน่ ใส่ให้เพิ่นกันน้อยๆ อยากกินตำส้มแต่ว่าบ่มีหมู่กิน ลูกสาวบ่อยู่จ้ะ เพิ่นไปทำใจกับหมู่จ้ะ ก่อนสิกลับเข้าไปโรงพยาบาล ไปรักษาตัวจ้ะ กลับเข้าไปก็คือไปรักษาตัว เจ็บแน่ก็อดเอา บางเทื่อเจ็บหลายหมอว่าอั่นปล่อยปล่อยมันเถอะแม่ มันเป็นหยังก็มันเป็นโลดว่าซั้น โอ้ย ปล่อยจั่งใดเนาะ เว้าจั่งซี้ใจแม่ก็สิขาดแล้ว ปล่อยบ่ได้ดอก รักษาให้มันหายแหล้วเนาะ พ่อบ้านเลาบ่มักเลาบ่มักหัวหอมในอั่นกับข้าวหลายจ้ะ แม่ภาก็สิหั่นเป็นตอนน้อยน้อยให้เลา ตามใจผู้กินเนาะจ้ะ มันจั่งสิแซ่บ ตามใจผู้เฮ็ดผู้กินก็สิบ่บ่แซ่บอีก หั่นให้เลาตอนน้อยน้อยเอา เราทำเมนูเด็กน้อยให้ให้ฝรั่งก่อนค่ะ ใส่พริกหน่อยๆ กระเทียมนิดนึง ใส่เครื่องบ่หลายจ้ะ ใส่ง่ายๆ ผัดกะเพรานี่เป็นอิหยังที่ง่ายที่สุด เฮ็ดมาแต่ไหนแต่ไรจ้ะ คิดบ่ออกยามใดก็เฮ็ดผัดกะเพรานี่ล่ะ <laughs> มันง่ายจ้ะ แล้วมันก็กินแซ่บ มันได้รสชาติมันบ่บ่เบื่อจ้ะ กินยามใดก็แซ่บ คันคิดเมนูอาหารบ่ออกยามใดก็เฮ็ดยามนั้นจ้ะ ได้เมนูให้พ่อบ้านแล้วก็เอาของเจ้าของจ้ะ ใส่พริกหลายหลายแหน่ มันเผ็ดสะใจจ้ะ คันผัดกะเพราแล้วมันต้องรสรสชาติแบบเผ็ดเผ็ดแหน่สะใจจ้ะ ของพ่อบ้าน ตั้งแต่แม่ภามาอยู่นี่แม่ภาบ่ค่อยได้เฮ็ดอาหารใส่อั่นผงชูรสปานใดจ้ะ ส่วนมากสิใส่รสดีเอาจ้ะ ใส่รสดี ใส่ซอสหอย ใส่ซอสปรุงรสเอาจ้ะ บ่ค่อยได้ใส่อันผงชูรสเพราะว่าพ่อบ้านเพิ่นกินยามใดเพิ่นปวดขาจ้ะ แม่ภาก็ใส่แต่รสดีใส่แต่อันซอสปรุงรสจนชินจ้ะ เลยบ่ได้ใส่ผงชูรสจักเทื่อ นอกจากยามเฮ็ดส้มตำจ้ะมันขาดบ่ได้มันเป็นอิหยังที่มันขาดบ่ได้จ้ะ ต้องใส่บ่ซั้นมันบ่แซ่บจ้ะ เพราะว่าส้มตำมันบ่ได้ใส่อันซอสหอยเดะเนาะ <laughs> มันบ่ได้ใส่รสดี <laughs> มันบ่มีหยังอั่นอันตั๋วให้เราแซ่บเนาะ เราก็เลยต้องใส่จ้ะ เสร็จเลยค่ะ มีผัดกะเพราก็ต้องมีไข่ดาวค่ะทุกคน มันคู่กันค่ะ ของคู่กัน กินผัดกะเพราแล้วก็ต้องมีไข่ดาวพร้อมจ้ะ กินด้วยกันอร่อยก็เป็นเมนูมาคู่กันค่ะ มีก็ได้บ่มีก็ได้ แต่ว่ามีก็ดีจ้ะ กับข้าวยามเฮ็ดหลายๆใส่ตู้เย็นไว้ เสียดายค่ะได้แล้วจ้า อร่อยมาก ผัดกะเพราเมนูง่ายๆ เขาเรียกว่าเมนูสิ้นคิด คิดอะไรไม่ออกก็ทำผัดกะเพราแซ่บบ่มีเบื่อจ้ะ ผัดกะเพราของเด็กค่ะ อร่อยไหมเด็ก
Good.
อืม
Very good.
very good ว่าซั่น
Mm.
ผัดนี่ผัดกะเพราของก้อย ใส่พริก ใส่พริกสะใจแล้วก็ได้หอยจ้ะ สองเถาอีกแล้วจ้ะ ปุ่นขนมถ่ายอยู่ขนาด อันนี้เป็นไก่อบจ้ะ คนก็กิน กินแล้วเหลือไว้ให้หมา แพ็คแพ็คไว้แยกไว้จ้ะ แต่ว่ากล่องนี้ก็สิเข้าตู้เย็นเลย กินได้ประมาณสามมื้อสี่มื้อ
Mm.
ของน้องหมา เพราะว่าคนมีกับข้าวแล้ว อันนี้ก็จะกลายเป็นของหมา
Looks like somebody just ate the skin off it.
Uh, I peel it off because it's too dry.
<laughs>
โอ้ย <laughs> มีคนลอกหนังไก่ออกหมดพุ่นนะมันแห้งมันแซ่บเนาะ กินหมดตัว นี่ มาเลยจ้า กินข้าวจ้า อร่อยค่ะ อร่อยไหม
Um,
Thumbs up.
excellent.
อืม
All right, Mac.
อร่อยมากค่ะ สวัสดีค่ะ มาจ้า กินข้าวนำกันโอ้บ่บานนี่ก็ได้
Oh, yeah, you do that a lot.
เนี่ยอืมแล้วไข่ดาว กินสองเถาอีกแล้ว How you going?
No, I'm getting full, mate.
อ๋อ
You mess around with the camera that long. I nearly finished dinner while you're just starting.
เล่นกันเล่นกับกล้องไรก็อิ่มแล้วอิ่มนี่จากอีกแล้วหอยแมงภู่แช่น้ำส้มสายชูหลายโพด
Turn them over.
ส้มน้ำส้มสายชูมันก็บ่ได้คือบักนาวนี่มันเป็นสาสานี่เลยนะ มันบ่ได้แซ่บคือบักนาวเนี่ยหืมสู่ผัดกะเพราแม่ภาก็บ่ได้ชอบกินค่ะ แต่ว่ากินแบบนี้ไม่ได้เลย ลองสองเทื่อเสีย ลองรสชาติใหม่ รอบแรกเป็นเป็นแช่น้ำเกลือเฉยๆแต่ก็น้ำส้มสายชูแรงมาก อันนี้เป็นรสพริก ก็ยังอันกินน้ำส้มสายชูแห้งบ่บ่ลองกิน ไปซื้อแบบสดมาต้มดีกว่า แถวบ้านมันบ่มีขายแบบสดจ้ะ ขายแต่แบบนี้ในห้างก็เลยบ่ไปร้านมันแล้วว่า ก็เลยบ่พอ อืมกินน้ำส้มสายชูเข้าไปท้องห้องกุกกุหรือว่าบ่พริกเตะบุ อืมก็บ้านอิ่มนี่จ้ะ
Mum's got a lovely stink going on again.
ถ้วยเต็มสิ่งเลยเพื่อนแม่ภาเป็นคนบ้านนอกที่คิดฮอดแต่อาหารบ้านนอกเฮาว่าอยากกินลาบเทาอยากกินผัดกะเพราหอยขม แกงขี้เหล็กใส่เนื้อใส่หนังก้อยไข่มดแดง แกงหน่อไม้ส้มตำแซ่บๆอืมอยากมักมักแนวนั้นจ้ะซุปมะเขือเนี่ยซุปมะเขือนี่มักแนวคือกัน อยากแนวที่เคยกินดอก มันแซ่บ กินเข้าไปยามใดท้องไล่กูกกูก Done with bone?
Done with bones?
Mm.
Yeah, I'm not cooking very long though.
Yep.
Makes the bones too hard and too brittle.
Okay.
Just to
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ ขอให้มีความสุขทุกๆคนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ